กระดาษทราย
ครับผมแล้วปลายหนามก็จะแห้งครับปลายหนามจะแห้ง สีก็จะซีดลงนะครับ
อ๋ออันนั้น
สีก็จะเข้มขึ้นครับใช่ครับ
อันนี้ก็บวม แต่ลูกมันเล็ก
คือส่วนใหญ่เราจะนับวันของ
นับวันครับเพื่อความชัวร์
ชัวร์เลย
นับวันครับ
เช็ควันของแต่ละ
แล้วเราจำได้ไหมอ่ะ
ต้องจำครับ
ตอนที่เราปัดดอก
จะมีแบบละเอียดที่
หรอ
จดไว้
เนี่ยดูต้นนี้ยังไม่ได้ตัดยอดเลย
ต้นนี้คือ
ถ้าเราตัดยอดมันจะทำให้กิ่งตรงนี้มันมันอ้วนขึ้นแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น นะกิ่งก็ไม่จำเป็นต้องไว้เยอะกว่านี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็อาจจะเอาออกก็ได้
ตัดยอดไม่ถึงว่าตัดยอด
การตัดยอดสูงประมาณ ห้าหก เมตร
ไม่อันนี้ก็ยังดีนะ เดี๋ยวถ้าอีกหน่อยทุเรียนแก่แล้วมันสูงอ่ะ
ถ้ามันสูง
ต้องเรียนรู้เทคนิคการตัดอีก
ครับ
คือก็เริ่มตัดเป็นบางต้นคือถ้าต้นไหนความสูงยังยังแบบไม่ถึงห้าเมตรก็ยังปล่อยให้แกขึ้นไปก่อนคือจะ
เพราะต้นโตจะดูแลยาก
ใช่ใช่
แล้วอีกหน่อยมันจะมีปัญหาเรื่องแรงงานเพราะเราทำเองไม่ไหวต้องจ้างคนถ้าระยะห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยมันยังพอไหว
อันนี้เขาร้อยกว่าต้น
แต่ถ้าเกิน
ร้อยกว่าต้น
ตายก็ไม่อยากมา
ของพี่ตอนนั้นน่ะเจ็ดสิบต้นเขาบอกเขาก็ไม่ไหวแล้ว
คือช่วงที่นี่คือ
ของเรามีบ่อน้ำไหม
มีครับเจาะบาดาลแล้วก็ วิทย์มาพักไว้ที่บ่อก่อนแล้วก็ใช้ปั๊มแรงดัน
ส่วนของพี่ชายยังแกใช้โซลาร์เซลล์
ใช้พลังงานทดแทนครับนายเพราะว่าลดต้นทุน
ส่วนผมคือ
ใช่ครับผม
ยังรอต้นทุนคือยังใช้พวกน้ำมันกัน
โอ้ยหนักเลยต้นทุนก็นั่นเลย ยังใช่ไหม
ยัง
เอาขายหลอดนี้ก็ได้แต่ตัว
น่าจะได้อยู่นะ
ใช่ครับ
เออ
สามหมื่นห้าหมื่นสูบเฉยๆได้อยู่
ครับ
มาเราจะตัด เราเคยเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแต่เราไม่เคยตัดทุเรียนเลย ตั้งนี่แหละเอาพี่ตัดแล้วก็ตัดไงเทคนิคสอนพี่ก่อน ตัดตรงนี้ตัดไปอย่างเงี้ยนะแล้วมีคนรอให้นะเอายังอ่ะ เอาถ่ายรูปก่อนนะ
มุมไม่ได้เลยครับนายแขนบังครับ ถ้าถ้าถนัดซ้ายก็จะดีมากครับ
อันนี้อ่ะอย่างเงี้ยแหละ ได้ไหม เอานะถ่ายรูปแล้วนะเก็บแล้วนะ ตัดนะเฮ้ยตัดง่ายว่ะ เออ นี่ปรากฏไอ้ตรงเนี้ย มันหนักนะแต่ตรงเนี้ยเปราะมากเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมต้องนี้
ต้องใช้ฟางแบบพยุงช่วย
เออมันตัดง่ายเลยอ่ะ เอาหมาเพิ่มไหม ที่บ้านที่บ้านอ๋อ
หมายถึง
ต่อไปอาชีพที่รายได้ดีก็คือขายฟาง
อ่าโอเค
ขายฟาง
ให้ให้ชาวสวนใช่ไหม
นายขาอยู่ระยอง
เจ้าของสวนอีกอีกอยู่ไหนครับเจ้าของสวนเชิญเลยนะ
มามามา
อ๋อนี่นี่มาแล้วครับมาแล้ว
กี่
ขอนายถอดหน้ากากได้ไหมครับหรือยังไงครับ
ถอดหน้ากากหมดเลยค่ะ
อ่า
โทษครับ
ไม่อย่างนี้เหรออย่างนี้สามวัน
เอาเดี๋ยวถอดแมสก่อนครับอีกคนหนึ่งครับยิ้มด้วยนะครับ
ที่ทำให้ดีที่หน่อย
สามวัน
ขอบคุณนายครับขอบคุณ